แล้วอะค่ะการปวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นปวดตามข้อปวดหนาวในร่างกายปวดหนาวกระดูกนะคะเกิดจากภาวะหนึ่งก็คือในเรื่องของเลือดน้อยนะคะหลังจากที่เราคลอดบุตรไปแล้วยิ่งบางท่านนะคะคลอดบุตรไปหลายๆคนนะคะทำให้เลือดเนี่ยเกิด คือเลือดที่เราคลอดไปอะค่ะที่เราสูญเสียเลือดไปทำให้ภาวะในร่างกายของเราเนี่ยเกิดเลือดน้อยพอเลือดน้อยปุ๊บเนี่ยก็ทำให้เราเกิดอาการหนาวเย็นหรืออาการปวดได้เพราะว่าเลือดหรือสารอาหารต่างๆเนี่ยมันไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆได้ไม่ดีนะคะ2ก็คือในเรื่องของการเลือดคั่งนะคะการเลือดคั่งเนี่ยเกิดจาก ภาวะที่เลือดเนี่ยค่ะ เกิดภาวะที่เลือดเนี่ยมีความน้อยอยู่แล้วแล้วเขาเรียกว่าลมปราณนะคะเกิดการอุดกั้นพอลมปราณอุดกั้นต่างๆเลือดไปเลี้ยงตามข้อต่างๆได้ไม่ดีก็จะทำให้อาการปวดต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะ3ก็คือการได้รับเขาเรียกว่าภาษาจีนเรียกว่าลมพิษจากความเย็นนะคะแต่ว่าอย่างภาษาไทยเนี่ยก็คืออย่างหญิงที่ไม่ได้อยู่ไฟอย่างเงี้ยค่ะหญิงที่ไม่ได้รับความอบอุ่นหมายความว่าออกความอบอุ่นจากความร้อนนะคะบางท่านเนี่ยคลอดบุตรเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะอยู่ไฟแค่3วัน7วันหรือไม่มีเวลาได้อยู่ไฟเลยแล้วก็ไปทำงานเลยอย่างเงี้ยค่ะพออายุมากขึ้นนะคะเราสังเกตได้เลยว่าเราจะมีอาการปวดแล้วก็อาการหนาวสะท้านบางท่านเนี่ยอาจจะมาเร็วนะคะหลังจากประสบการณ์ที่ฝนคุยนะคะก็คือบางท่านอาจจะมาในช่วงวัยปลายละสัก40 40กว่าหรือว่าเข้าสู่วัยทองนะคะแต่บางท่านเนี่ยอายุประมาณ30กว่าหรือ40 40กว่าเนี่ยอาการปวดต่างๆเหล่านี้ของคุณแม่ค่ะก็เริ่มมาละนะคะเพราะว่าให้กลับไปลองทบทวนดูว่าหลังจากที่เราคลอดบุตรเมื่อสมัยก่อนนะคะเราได้โดนพิษของความเย็นหรือเปล่าอันนี้เป็นสาเหตุสูงสุดที่เป็นกันนะคะพิษจากความเย็นมาจากอะไรบ้างอย่างเช่น1ก็คือกินน้ำแข็งนะคะ2ก็คือตากลมตากความเย็นตากแอร์อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาหลังจากคลอดมาได้ไม่เท่าไหร่อะค่ะอย่างเมืองไทยอากาศจะร้อนนะคะบางท่านก็เข้าไปอยู่แอร์เลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ซึ่งมีผลเสียเพราะว่าเหมือนภายในร่างกายของเราเนี่ยมันยังไม่ปกติเท่ากับคนที่ไม่ได้คลอดบุตรนะคะแล้วพอมันไปกระทบกับความเย็นนะคะเขา หมอจีนเขาบอกว่าร่างกายเราเนี่ยพิษนะคะพิษอื่นๆที่เข้าสู่ร่างกายอะค่ะมาจากพิษของลมนะคะมาจากพิษของลมเป็นเหตุหมายความว่าเราโดนความเย็นจากลมหรืออะไรต่างๆก็ทำให้พิษภายในทำให้ร่างกายภายในนะคะเกิดมีปัญหาได้นะคะส่วนสาเหตุสุดท้ายก็คือในเรื่องของอาการไตพร่องนะคะอาการไตพร่องเนี่ย ภาวะของมันก็คือ1จะมีอาการปวดบั้นเอวนะคะเพราะว่าไตเนี่ยจะอยู่บริเวณเอวนะคะเอวด้านหลังเราจะรู้สึกปวดเมื่อยบั้นเอวนะคะเราจะรู้สึกว่าเราปัสสาวะบ่อยบางท่านอาจจะมีมึนศีรษะร่วมด้วยหรือบางท่านอาการเหมือนกับวูบนะคะอย่างเงี้ยเกิดจากในเรื่องของภาวะไตพร่องอาจจะเป็นเพราะว่า1บางคนไตอ่อนแออยู่แล้วนะคะอาจจะมาจากกรรมพันธุ์แล้วพอคลอดบุตรไปอะค่ะมันจะเกิดภาวะไตพร่องเนี่ยมันก็ทำให้ไตมีปัญหามากขึ้นนะคะ หรือบางท่านเคยผ่าตัด หรือบางท่านเนี่ยกินพวก กินอาหารที่ทำให้ไตเสื่อมเร็ว อย่างเช่นพวก ผงชูรส หรือว่าอาจจะเป็นพวกเป๊ปซี่ต่างๆนะคะ ก็ทำให้ไตต้องกรองหรือใช้งานหนัก ก็ทำให้ไตเสื่อมหรือว่าไตพร่องเร็วได้นะคะ อาการเหล่านี้จะทำให้ปวดตามข้อหรือปวดตามร่างกายต่างๆ วิธีการดูแลนะคะ ก็คือ1นะคะ หลังจากคลอดบุตรเสร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ควรที่จะตากแดด ไม่ควรที่จะตากลมนะคะ ไม่ควรที่จะอยู่ในห้องแอร์นะคะ ควรจะอยู่ในความอุ่นนะคะ อย่างน้อยสักประมาณเดือนหนึ่งเลยนะคะ 3 วัน 5 วัน 7 วันอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ควรจะอยู่กับร่างกายหรือได้อยู่ไฟเนี่ยสักประมาณเดือนหนึ่ง แต่บางท่านบอกว่ามันไม่สะดวกเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าสมัยนี้ราคาอาจจะรุนแรงนะคะ อาจจะอยู่อาจได้แค่ 3 วัน 5 วัน 7 วัน แต่ว่าสิ่งที่ฝนอยากจะแนะนำก็คือการใช้ตัวแมทร้อนตัวของ GNR เองอะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายได้รับภาวะอุ่นเสมือนกับการอยู่ไฟนะคะ เราสามารถปูบนที่นอนแล้วเราก็นอนไปได้เลย เพราะว่าบางท่านเนี่ย หลังจากที่คลอดบุตรไปแล้วประมาณ 1-2 อาทิตย์ หรือว่าแบบ 3 อาทิตย์ก็ต้องเริ่มไปทำงานละอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝนก็แนะนำว่าให้คนใช้ตัวที่นอนอุ่นนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราคลอดบุตรไปแล้วอะค่ะ เขาบอกว่าเราควรที่จะมีการขยับเขยื้อนร่างกายบ้าง พอถ้าเรานอนอยู่เฉยๆมากๆอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เกิดเหมือนกับว่าผังผืดต่างๆได้ ถ้าเรามีการขยับเขยื้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้เลือดอะค่ะไปเลี้ยงบริเวณบาดแผลที่เราผ่าตัดอะค่ะ ก็ทำให้เลือดมันโฟลว์ขึ้น แผลก็จะหายได้ดีมากขึ้น ไม่เป็นผังผืดนะคะ แต่เราไม่ควรที่จะยกของหนักนะคะ ของที่มันแบบหนักๆอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากคลอดบุตรแล้วอะค่ะ ไม่ควรที่จะยก เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะมดลูกอะค่ะ เกิดอาการหย่อนยานได้นะคะ สิ่งที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ หลังจากที่ร่างกายได้รับความอบอุ่นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะการใส่เสื้อผ้า การประคบด้วยหม้อเกลือนะคะ การอบสมุนไพรนะคะ การย่างยานะคะ การย่างยาคืออะไร การย่างยาคือเขาจะมีเหมือนแคร่ค่ะ แล้วก็เอาไฟสุมนะคะ อันเนี้ยการย่างยาของเราเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับการใช้ตัวแมทหินร้อน GNR แต่บางท่านอยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ การย่างยาก็อาจจะยังมีอยู่นะคะ คือเขาจะเอาฟืนนะคะ ใส่เข้าไปบนแคร่ แล้วก็ให้ควันนะคะ ให้ควันอุ่นๆนะคะ เป็นตัวรักษาภาวะร่างกายของเรานะคะ ให้เลือดมันโฟลว์นะคะ ให้ระบบภายในมันทำงานได้กลับมาปกตินะคะ ถ้าคนที่อยู่ไฟถึงหลังคลอดบุตรอะค่ะ เวลาที่เขาอายุเยอะ 40 50 60 ต่างๆเนี่ย เขามักจะไม่มีอาการหนาวสะท้าน หรือว่าไม่มีอาการปวดตามข้อต่างๆ มาได้เร็วมาได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ไฟนะคะ เราก็เลยแนะนำว่าควรที่จะใช้ตัว แผ่นที่นอน GNR นะคะ นอนตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เปิดประมาณ 50 องศานะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนไปนะคะ ให้เปิดประมาณ 45 องศา แล้วก็สามารถนอนได้ตลอดคืนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือดื่มน้ำนะคะ ฝนแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะกว่าปกติ เพราะว่าการที่เราดื่มน้ำเข้าไป 1 มันไปชำระของเสีย 2 ก็คือมันจะไปช่วยทำให้ความร้อนที่อยู่ภายในอะค่ะ เกิดอาการเจือจาง แล้วก็ทำให้ระบบเลือดต่างๆ เราไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันดับสุดท้ายถ้าบางคนมีอาการหนาวสั่นหรือหนาวสะท้านเนี่ยอาจจะใช้เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ชุบผ้าอุ่นๆเนี่ยเช็ดตามตัวได้นะคะ หรือว่าการใช้การอาบน้ำอุ่นนะคะ อย่าเพิ่งทานของเย็น อย่าเพิ่งทานน้ำแข็ง อย่าเพิ่งทานไอศครีม อย่าเพิ่งทานอะไรเย็นๆก็ตามหลังจากที่เราท้องแล้วเราไม่ได้กิน แต่ว่ามันเย็นเนี่ยเราอดใจไว้ก่อนนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะมีพวกสมุนไพรน้ำสมุนไพรที่ให้ฤทธิ์ร้อนนะคะ เป็นตัวเสริมในร่างกายก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดียิ่งขึ้น อย่างเช่นพวกน้ำขิงต่างๆ ก็จะทำให้เต้านมอะค่ะ มีน้ำนมไหลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ บางท่านก็เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ ก็เขาจะมีขิงผงหรือว่าเป็นตัวปีกล้วยผงเนี่ยค่ะ ก็สามารถเอามาทานได้ หรือบางท่านอาจจะทานยาจีนนะคะ ก็สามารถที่จะ ไปปรึกษาแพทย์ได้นะ